สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูมันสำปะหลังครับนะตอนนี้เราขุดมาดูกันเลยครับมาโชว์ให้เห็นความใหญ่ความอลังการความสมบูรณ์ครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับว่าปีนี้มีการดูแลมันสำปะหลังอะไรอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอ่าผมอนันต์มั่นทองนะครับ
แนะนำตัวครับ
อ่า อยู่ตำบลอุดมธัญญา อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่ามันสำปะหลังของคุณพี่นะครับทั้งหมดกี่ไร่ครับ
อ่า ทั้งหมดประมาณ สามสิบ ไร่ครับ
สามสิบไร่แล้วที่เราเห็นอยู่นี้ที่ขุดมาโชว์ให้เราดูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ เจ็ด เดือนครึ่งครับ
เจ็ดเดือนครึ่งเองครับโอ้โหสุดยอดมากครับนะครับดูฮะทั้งโดกนะครับทั้งใหญ่พอสมควรนะครับนะครับน้ำหนักนี่เมื่อกี้ยกกันมาแบบพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับอันนี้พันธุ์อะไรครับ
เกษตร เจ็ดสอง ครับ
เกษตรเจ็ดสองนะครับอ่านะครับคราวนี้ปีนี้ที่เราได้นะครับความสมบูรณ์ความอวบความอ้วนความดกแบบนี้ปีนี้มีอะไรเป็นพิเศษครับ
คือผมใช้ โฟร์ทรี ฉีดอย่างเดียวเลยครับ
อืมฉีดไปกี่ครั้งครับผม
อ่า ประมาณ สี่ ครั้งครับ
ประมาณสี่ครั้ง
ครับ
เนี่ยนะเนี่ยนะกล่องซองของเราเนี่ยนะนะครับอันนี้เลยอ่าถือถือถือไว้ก่อนนะครับอ่าฉีดไปสี่ครั้ง
ครับครับ ครับ สี่ ครั้งครับ
ฉีดไปช่วงไหนบ้างครับ
ก็ช่วง สิบห้า วัน สามสิบ วัน แล้วก็ สี่สิบห้า วัน แล้วก็ สอง เดือนถึง สาม เดือน
อ๋อ
ใส่ สอง ช้อนเลยช่วงนั้น
อืมก็คือมาเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆ
ครับ
ประมาณสี่ครั้งความประหยัดนะครับจากการใช้ โฟร์ที เนี่ยได้ไหม
ได้ครับ ประหยัด ประหยัดได้มากเลยครับ
อืมนะครับ
เปรียบเทียบกับของท้องตลาดแล้ว
อืม
ของเราประหยัดมากครับ
นะครับแล้วอัตราการใช้อะไรยังไงครับซองหนึ่งพี่ผสมน้ำไปเท่าไหร่ครับ
ซองหนึ่งผมผสมน้ำได้ แปดร้อย ลิตรครับ สี่ถัง
อืม
ครับ
ครับทุกช่วงเลยไหม
ทุกช่วงเลย ถัวเฉลี่ยแล้วก็ถังละ ร้อยห้าสิบ บาทครับ
อืมนะครับก็ตกตกต้นทุนต่อถังสองร้อยลิตรร้อยห้าสิบบาทเอง
ครับ
ก็ถือว่าประหยัดมากเลย
ประหยัดมาก ๆ เลยครับ
อ่าแล้วผลลัพธ์จากการที่เราฉีดในแต่ละครั้งลักษณะของต้นความอุดมสมบูรณ์ของของของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือมัน เราสังเกตความแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลยครับ สมมติว่าฉีด ฉีดไปวันหนึ่ง สังเกตวันสองวันมันจะแตกขึ้นมา ยอดแตกได้งาม และไม่มีอะไรกวนด้วยครับ
อืมก็คือเขาแข็งแรงสมบูรณ์อ่าปัญหาโรคและศัตรูพืชก็น้อยลง
ครับ ครับ
แล้วรอบๆนี้เขาเจอปัญหาไหมอ่ะ
เจอ
เออแล้วของเราเจอไหม
ไม่เจอ
อ้าวดีจังเลยนะครับถือว่าของเราได้เปรียบความแข็งแรง
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ได้ผลลัพธ์นะครับจากที่เราเห็นครับหัวใหญ่ยาวขาวอวบอ้วนสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับอายุเจ็ดเดือนครึ่งเองครับแล้วก็กำลังจะขุดแล้วด้วยนะครับเอาเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรมีผลลัพธ์ดีๆแบบนี้ไปตลอดนะครับใช้ไปตลอดเลยไหมครับแบบนี้
ใช้ตลอดครับ ไม่ไม่ถอยแน่นอนครับ
นะ นะสุดยอดครับนี่นะครับบอกว่าใช้ตลอดแน่นอนสำหรับพี่อนันต์นะครับใครอยู่ละแวกแถวนี้มาสอบถามได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่าติดต่อพี่อนันต์ได้เลยเนาะว่าใช้ยังไงมันดีอย่างไรมาดูของจริงได้เลย
ครับ ครับ
นะนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้พวกเราฟังในส่วนของมันสำปะหลังผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วปุ๋ยปุ๋ยทางทางดินที่ให้ด้วย